สวัสดีค่ะ ปอยมาแชร์มาแล้ว มาหัวข้อเนี้ยคือมีคนเรียกร้องมาเนาะ เป็นหัวข้อที่จะพูดเกี่ยวกับวิธีการอ่านฐานความผิดและอัตราโทษนะคะสำหรับไปไปสอบนะ แต่ว่าขอเน้นก่อนว่าตั้งแต่ต้นคลิปเลยว่า รอบที่แล้วที่ไปสอบนักตรวจสอบภาษีเนี่ยค่ะ อัตราโทษไม่ออกนะคะ ออกไม่ถึง ตอนนั้นก็หวั่นใจเหมือนกันว่าถ้าออกก็จำไม่ได้เนาะ แล้วก็ออกตัวว่า คือตอนไปอ่านหนังสือสอบอะปอยไม่ได้ทำแบบนี้ เพราะปอยไม่มีเวลา เวลามันน้อยมากนะคะ วันนี้ที่มาก็เลยแบบ เอ๊ะ จะคิดว่าจะทำยังไงดี ถ้าเป็นตัวเองจะอ่านไปสอบอะ จะจะคิดจะทำแบบไหน แล้วก็อาสะท้อนในมุมมองที่ว่า เออ เคยปฏิบัติงาน แล้วเคยอ่านอันเอกสารอันนึงที่เป็นเกี่ยวกับอัตราโทษอะค่ะ คือยี่ต๊อกเนาะ เออ ว่า เออเรียกถูกหรือเปล่ายี่ต๊อกอะเนาะ เออ ว่าแบบว่าอัตราโทษนี้ระบุในมาตราเนี้ย มัน มันถูกระบุในพรบให้ปรับเท่าไหร่นะคะ หรือให้มีโทษจำคุกไหม แล้วก็การปฏิบัติงานจริงปรับเท่าไหร่นะคะ หลักการง่ายๆคือว่าอัตราโทษที่ระบุในพรบเนี่ยคือเป็นอัตราโทษสูงสุดเนาะ มันไม่ได้เรียกว่าอัตราโทษท้ายพรบเพราะว่ามันถูกระบุในสอดแทรกในแต่ละมาตรา ไม่ได้ไม่ได้เป็นแบบเขียนเป็น อะไรวะ เอ้ย โทษค่ะ ไม่ได้เขียนเป็นอ้างอิงในพรอ้างอิงท้ายพรบอ่ะ เออ ดังนั้นก็มันจะถูกระบุมาตราต่างๆ แต่ว่ามันจะเป็นระบุแบบเป็นสั้นๆเนาะ เท่าที่เท่าที่จำได้ ปอยจำแนกมาให้ เออ แล้วก็เอาวิธีไปไปปรับให้มันเข้ากับตัวเองนะคะ แล้วก็จริงๆอ่ะ คือถ้าไม่ใช่ตำแหน่งที่เป็นนักวิชาการ เอ่อ สรรพสามิตเจ้าเนี่ย เปอร์เซ็นต์ออกน้อย แต่ถามว่ามีสิทธิ์ออกไหม ก็มี เพราะอยู่ใน scope ของพรบเนาะ แต่ว่าอ่ะโอเค ทุกคนก็ต้องมีหลักหลักยึดเป็นของตัวเอง ถ้าให้จำหมดเลยอ่ะ มันก็เป็นไปได้ยากมากๆ เอาแค่คนปฏิบัติงานที่ปฏิบัติงานมาแบบปีกว่าเกือบสองปีอ่ะ ปอยก็จำได้ไม่หมด จำได้แค่ไม่กี่มาตรา แล้วปอยก็จะจำเท่าที่ปรับจริงเท่านั้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะ อ่า ถ้าแบบ ปฏิบัติงานจริงอ่ะปอยก็เอากลับมาดูเนาะ เออ อันนี้พูดปูไปก่อน เดี๋ยวทุกคนจะตกใจว่ามันต้องอ่านไหมหรืออะไร ก็ขอสะท้อนว่ามีเวลาเหลือก็อ่านไปเลย แต่ว่าก็หาเทคนิคสำหรับตัวเอง อันเนี้ยเดี๋ยวปอยแชร์เทคนิคของตัวปอยเอง ถ้าตัวปอยจะไปสอบรอบเนี้ยปอยจะทำแบบไหนเนาะ เออ เดี๋ยวเราให้เห็นหน้าตาก่อน หน้าตาของเอกสารอะหัวมันจะเป็นแบบนี้ ทุกคนไปพิมพ์หาในเน็ตได้นะคะ มันก็จะมีเนาะ เดี๋ยวปอยอัพให้ไปสัญญาว่าจะอัพไฟล์ให้ใต้ใต้คำอธิบายอะของคลิปสองอันแล้วยังไม่ได้ทำเลย เดี๋ยวทำให้นะคะ ไม่เกินพรุ่งนี้แน่นอนเนาะ เออ เดี๋ยวไฟล์เนี่ยอัพให้ด้วย แต่ว่าจริงๆอะมันมีในในเน็ตนะคะ ทุกคนไปหาได้ มันก็จะเป็นบัญชีรายละเอียดฐานความผิดและอัตราโทษนะคะ ก็จะไล่เรียงมาเลยว่าอัตราโทษที่ถูกระบุในพรบอะ ที่มาตรานี้ปรับเท่าไหร่นะคะ ปอยจัดกลุ่มมาให้ เพราะว่า เป็นแบบนี้ เพราะว่าไปก็คิดว่าเออถ้าไม่จัดกลุ่มอะตอนที่ไปอ่านสอบอะไปอ่านแบบผ่านๆเพราะว่าไปอ่านพรบจบรอบเดียวแล้วก็คือรอบครึ่งอีกครึ่งหนึ่งเนี่ยไปแบบสรุปแต่ไปเอาแค่เนื้อหาที่มันที่คิดว่าจะออกอะเออไอที่เป็นเนื้อหาในพรบแบบที่มันแบบว่าเกี่ยวกับการคิดภาษีการคำนวณภาษีอะไรเงี้ยไปไปเน้นอันนั้นมากกว่าอันเนี้ยคือไปดูไปเฉยๆแต่ไปจำไม่ได้เลยเพราะลนมากอะไรเงี้ยไปจะไปจำโชคดีที่เลือกที่จะไปจำพวกระเบียบตรวจสอบภาษีพวกแบบฟอร์มทำให้ได้คะแนนตอนนั้นเออตอนนี้คือพอเขาให้เวลาเตรียมตัวนานก็เลยคิดว่าโอเค ก็มีหลายคนกังวลเรื่องอัตราโทษเนาะไปก็เลยจำแนกมาให้ว่าโอเคมันมีอัตราโทษอะไรบ้างเอามาจากเอามาจากบัญชียี่ต๊อกเมื่อกี้แล้วก็คือมันก็ถูกระบุในพรบถ้าขาดเกินยังไงก็คอมเมนต์บอกกันได้เดี๋ยวเปลี่ยนให้หรือถ้าแบบมีตกหล่นอะไรทุกคนเอาไปทุกคนเอาไปแบบเติมเองนะคะเออแล้วก็ทำแบบเร่งรีบนิดนึงเนาะมันก็จะจำคือปจะจำแนกเป็นกลุ่มแบบนี้ว่าปรับไม่เกินกี่บาทเนี่ยไล่ลงมามันจะมี สองพัน ห้าพัน สองหมื่น สี่หมื่น ห้าหมื่น อันนี้คือปรับอย่างเดียวระบุเนี่ยการปรับไม่เกิน สองพัน ระบุในมาตราหนึ่งเก้าหกเนาะแล้วก็ฐานความผิดฐานความผิด ปอยไม่แน่ใจว่าปอยทำถูกหรือเปล่าอันนี้ฐานความผิดที่นำไปสู่การกระทำที่ต้องให้ปรับเนี่ย สองพัน เนี่ยก็คือนี่ค่ะขายสุราขายยาสูบขายไพ่ไม่ตรงตามใบอนุญาตอันเนี้ยก็คือปรับ สองพัน มีมาตราเดียวอันนี้ทุกคนไป recheck เอานะถ้าผิดก็คือทุกคนเอาไปเอาเอกสารไปเปลี่ยน recheck เอานะจริงๆอ่ะมันดีตรงที่ว่าทุกคนได้ recheck ในสมองตัวเองเนาะแล้วจะจำได้ว่าอ๋อปอยบอกว่า สองพัน น่ะมันเป็นอัตราที่ระบุในพรบต่ำสุดแล้วมันก็มีแค่มาตราเดียวด้วยเออมีแค่ฐานความผิดเดียวด้วยแต่ว่ามันก็จะแยกว่าขายสุราขายยาสูบขายไพ่ไม่ตรงตามใบอนุญาตอะไรเงี้ยไปดูรายละเอียดในพรบอีกทีนึงนะโอเคส่วนปรับ ห้าพัน ถูกระบุในมาตราหนึ่งเก้าหกเนาะฐานความผิดที่เกิดที่ทำให้เกิดการปรับ ห้าพัน น่ะมีฐานความผิดอะไรบ้างในนี้ตอกก็จะบอกว่ามีมาตราหนึ่งร้อยห้าสิบห้าวรรคหนึ่งมาตราหนึ่งร้อยห้าสิบเจ็ดมาตราหนึ่งร้อยห้าสิบแปดอะไรเงี้ยค่ะอันนี้ทุกคนไปตามดูนะใครมีเวลาเอาอันเนี้ยไปขยายความว่ามาตราหนึ่งร้อยห้าสิบห้ากล่าวว่าอะไรมาตราหนึ่งหกเจ็ดวรรคหนึ่งกล่าวว่าอะไรอะไรเงี้ยนะคะก็จำถ้าเป็นปอยไปจะจำเป็นกลุ่มก่อน ห้าพัน สอง ห้าพัน สองพัน ห้าพัน สองหมื่น สี่หมื่น ห้าหมื่น เสร็จปุ๊บอันไหนจำง่ายสุด สองพัน จำง่ายสุดอะไรจำที่รองลงมา ห้าหมื่น อะไรอีก รองลงมาอีก สี่หมื่น อะไรเงี้ยนะคะอันนี้ทุกคนไปดูฐานความผิดเอาเองนะไปขยายความเอาเองนะคะว่าเออโอเคมาตราหกสมมุตินะปรับสองปรับ สองหมื่น เนี่ยรู้สึกว่าจะเป็นฐานความผิดที่ใช้เยอะที่สุดใช่ไหมแต่อันเนี้ยจะเป็นฐานความผิดในพรบคือฐานความผิดเป็นโทษปรับสูงที่สุดในแต่ละมาตราหมายความว่ายังไงพอทุกคนไปดูยี่ต๊อกทุกคนจะเข้าใจว่าในการปฏิบัติงานจริงอ่ะอย่างมาตราหกวงเล็บสองวงเล็บสามวงเล็บสี่วงเล็บห้าเนี่ยอาจจะไม่ได้ปรับ สองหมื่น นะเพราะว่าแม็กซ์สุดก็คือ สองหมื่น ถูกไหม ปฏิบัติงานจริงในยี่ต๊อกจะระบุจะระบุไว้ว่าอ่ะให้ปรับแค่สมมุตินะคะ สมมุติ ห้าพัน ก็พออะไรเงี้ยค่ะ ปรับต่ำกว่านี้ไม่ได้ ปรับสูงกว่า สองหมื่น ไม่ได้นะ หลักการมีแค่นี้เนาะ ที่พูดย้ำเนี่ยสำหรับน้องๆจบใหม่เนาะ สำหรับคนที่ไม่เคยทำงานราชการเลย สำหรับคนที่แบบมาลงสนามสอบแรกๆนะคะ สำหรับใครที่อยู่ในวงการราชการมานานสอบแบบเจนสนามแล้วอะ ถือว่าเราทบทวนไปด้วยกันเนาะ แชร์ไปด้วยกัน อันไหนไปพูดผิดพูดถูกก็คอมเมนต์ได้นะคะ ประมาณนี้เนาะ อันนี้ทำความเข้าใจกันนะ อันนี้คือดู ดูแค่ที่ระบุในพรบเท่านั้น เพราะว่าคือปอยมีความคิดเห็นว่าไอ้ที่ปฏิบัติงานจริงอะที่ที่ที่เป็นฐานให้ปรับเนี่ย มันเป็นเชิงปฏิบัติงานจริงแล้ว เดี๋ยวคุณเข้าไปเป็นบุคลากรเนี่ย คุณค่อยไปศึกษา ไม่มีความจำเป็นจะต้องไปจำถึงขนาดนั้น เพราะว่ามันไม่ถึง เอาพูดตรงๆว่าไม่ถึง ถ้าออกถึงอะจะรู้สึกว่าเขาจะโหดร้ายเกินไป ไม่ ไม่ควรจะออกถึงตรงนั้น เออ แต่ว่าถ้าอยากดูไปก็ดูอันที่มันเป็นแบบรู้สึกว่าเข้าถึงง่าย อย่างเช่น ใช้ใบอนุญาตผิดประเภทอะจะปรับเท่าไหร่ในความเป็นจริงดูยี่ต๊อกนะคะ แต่จริงๆไม่ถึงหรอก ไม่ได้อยากให้กังวล ดูแค่ในพรบ เพราะถือว่า เพราะถือว่าอัตราโทษถูกระบุในพรบถูกไหม ถึงแม้ว่ามันจะไม่ได้มีส่วนสำคัญมากเท่ากับพวกการ พวกหัวข้อที่เป็นส่วนพวกเกี่ยวกับการคำนวณภาษี การเบี้ยปรับเงินเพิ่มอะไรเงี้ย แต่มันถูกระบุมันก็คือสโคปที่มันตีสโคปได้ ดังนั้นก็ยึดแค่นี้ก็พอ เออ เนาะ ความคิดเห็นไปนะ ใครจะเห็นต่างเราก็ไปอ่านเยอะๆก็ได้ไม่เป็นไร ไม่ ไม่ ไม่ต้องแบบ คือยึดแนวของตัวเองไปเลย แต่ว่าที่อยากเน้น แล้วก็ที่คุยกับเพื่อนๆเนี่ย คือบางอันที่ไปพูดแบบ เพื่อนก็จะมีติว่ามันลึกไป มันเป็นการปฏิบัติงานแล้วอะไรเงี้ย ตัวเองก็กังวลว่าจะพูดผิวเผินไปหรือเปล่า หรือจะพูดลึกไปก็กลัวกังวล เพราะว่าเข้าใจว่าคนเตรียมตัวสอบอะจิตใจมันว้าวุ่นมาก แล้วที่สำคัญคือสติสมาธินะคะ เรียกได้ว่าช่วงเนี้ยปอยคิดว่ามันเป็นโค้งสุดท้ายแล้วอะ ตั้งสติดีๆเนาะ อันนี้ก็อ่านเสริมไปเนาะ เหมือนกัน มันจำแนกอีกก็คือจำแนกประเภทจำคุกเนาะ จำคุกมีอะไรบ้าง มีจำคุกไม่เกินหนึ่งเดือน หรือปรับไม่เกิน สองหมื่น บาท ที่มาตราไหน หนึ่งแปดแปด มันถูกกล่าวถึงในมาตรา หนึ่งแปดแปด ใช่ไหม แล้วฐานความผิดที่นำไปสู่การปรับเนี่ย ที่มาตรา หนึ่งแปดแปด มีอะไรบ้าง ดูมาตรา หกสิบเก้า วรรคหนึ่ง มาตรา หนึ่งหนึ่งแปด วรรคหนึ่ง วรรควรรคหนึ่งถึงวรรคห้า อันนี้หนึ่งถึงห้านะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ไปเลยนะ หนึ่งแปดแปด นะคะ อันนี้ก็ไปดู อีกกลุ่มนึงก็คือปรับสองเท่าถึงสิบเท่าของค่าภาษีที่ต้องเสียหรือไม่เสีย อันนี้งงละ ครบ ครบถ้วน อ๋อ เสียไม่ครบถ้วน แต่ต้องไม่ต่ำกว่า สี่ร้อย บาท เออ ที่มาตรา สองศูนย์สาม มาตรา สองร้อยสาม ฐานความผิดก็มาตรา สองร้อยสาม คือมีไว้ในครอบครอง อะไรก็ไปดูมาตรา สองร้อยสาม ว่าระบุว่าอะไร อันนี้มีมาตราเดียว อันนี้ก็จำ คนจำได้ น่าจะเป็นเกี่ยวกับสุรา มั้ง ถ้าจำไม่ผิดนะ เออ อันนี้ แล้วก็อีกกลุ่มนึงคือจำคุกไม่เกินหนึ่งเดือนแต่ปรับ ห้าถึงสิบ เท่าของค่าภาษี ที่ต้องเสียหรือเสียไม่ครบ เออ ปอยเว้นวรรคผิดเองนะคะ ที่ต้องเสียหรือเสียไม่ครบเนาะ แต่ไม่ต่ำกว่า แปดร้อย มันจะมีไม่ต่ำกว่า สี่ร้อย ไม่ต่ำกว่า แปดร้อย อ่ะ ไม่ต่ำกว่า สี่ร้อย มาตรา หนึ่งสองศูนย์ เอ้ย มาตรา สองศูนย์สาม ไม่ต่ำกว่า แปดร้อย มาตราอะไร สองศูนย์สี่ สองศูนย์สาม สองศูนย์สี่ ไม่ต่ำกว่า สี่ร้อย ไม่ต่ำกว่า แปดร้อย ไอ้เงี้ย ท่องท่องท่องไป เจอก็ตัดช้อย ไม่เจอก็โล่งไป เอา energy ไปทำข้ออื่นเนาะ เออ เดี๋ยวปอยจะทำเกี่ยวกับการตั้งสติและการเตรียมตัวสำหรับโค้งสุดท้ายให้อีกคลิปนึงเป็นคลิปแบบไก่กาไม่มีความรู้อะไรแต่ว่าเอาไว้สำหรับมาแชร์กันว่าเทคนิคคืออะไร คือปอยมีเทคนิคเป็นของตัวเอง แต่ปอยไม่ใช่เด็กเก่งนะ แต่ปอยเป็นเด็กเอาตัวรอดไปจนถึงแบบ ต้องบรรจุอะ เออ แต่ส่วนแบบพี่พี่พี่น้องๆที่เก่งเทพๆเลยต้นบัญชีเนี่ยเราก็ไม่ว่ากันนะ เขาก็มีความขยันหมั่นเพียรมุ่งมานะ เราเป็นเด็กขี้เกียจ เราเป็นเด็กหลังห้องอะจริงๆแล้วว่าสังเกตง่ายๆว่าคลิปไปจะแบบแนะนำสไตล์เด็กขี้เกียจนิดนึง ทุกคนก็ไปปรับเอานะคะ <laughs> เนาะ เราอยากให้ทุกคนบรรจุนะ เป้าหมายเรามีแค่นี้นะ เออ โอเค มันก็จะมีกลุ่มกลุ่มอะมีแค่นี้นะ ที่ถูกกล่าวในพรบ เออ ถ้ามองจะจำแนกเป็นกลุ่มอย่างเงี้ย เหมือนจะน้อยใช่ไหม ยึดอันนี้ไปก่อน แล้วค่อยไปขยายความทำเอกสารตัวเองเองนะ เออ ประมาณเนี้ย มีแค่แปดกลุ่มเองอะ ส่วนยี่ต๊อกอะ มันจะเป็นแบบ เทียบสองฝั่ง ที่ไปพูดตั้งแต่ตั้งแต่ตอนแรกเนาะ ไม่ต้องกังวล คือตอนที่ปฏิบัติงานไปอ่านยี่ต๊อกเพราะอะไรทุกคน คือปอยนักตรวจสอบภาษีเนาะ กับน้องอีกคนนึงที่บรรจุจะมียี่ต๊อกอยู่ในมือคนละฉบับ เพราะว่าคือปอยไม่ได้ใช้ฐานความผิดในการปฏิบัติงานหรือในการเขียนในสำนวนนะคะ ที่เป็นฐานความผิดเกี่ยวกับอัตราโทษอะ แต่ว่าปอยอะจะเอาไว้อ่านสำหรับเวลาที่ปอยลงลงบูรณาการกับพี่ฝ่ายปราบ เออ หรือว่าจะเหมือนมีลงเคสที่เราพอจะรู้ว่ามันอาจจะมีการกระทำความผิดนี้นี้นี้อะไรเงี้ย เราก็อ่านไปเผื่อ เผื่อเป็นความรู้ประดับประดับสมองไว้ เอาไว้คุยกับผู้ประกอบการอะไรเงี้ย เออ หรือสมมติว่าลงไปแล้ว แล้วแบบเราก็เออเออว่าแบบ โอ๊ย มันจำไม่ได้ว่าโทษอะไรบ้างอะไรเงี้ย พี่ฝ่ายปราบหรือหัวหน้าเขาจะเป็นคนพูดใช่ไหม เราก็เออเอออยู่ข้างหลังพี่เขาอะไรเงี้ย คอย support พอกลับมาเราก็มาอ่าน เพราะว่าเราก็จะ support ความรู้ของเราไปเรื่อยๆอะไรเงี้ยค่ะ คือไปก็เลยจะจะมีไอเอกสารฉบับนี้อยู่ แต่ไม่ค่อยได้ใช้ เพราะว่าเราเป็นนักตรวจสอบภาษี หลักๆหน้าที่นักตรวจสอบภาษีคือประเมินภาษี ขอให้ยึดหลักนี้ไว้ ดังนั้นที่มาของการจะประเมินภาษีได้คืออะไรต้องเข้าใจเนาะ นักตรวจสอบภาษีเนาะ ที่มาของการที่จะประเมินภาษีได้แล้วปุ๊บ การคิดภาษีคิดยังไง ที่ไปที่มาของการคิดภาษีก็ต้องรู้ต้องเข้าใจนะคะ สำหรับตำแหน่งตำแหน่งอื่นที่ผ่านมา ถ้าเอ่อมาดูอัตราโทษก็ปอยจะมีสไตล์การอ่านประมาณนี้ แล้วทุกคนก็ไปขยายความเอา เดี๋ยวไฟล์นี้อัพให้ แล้วก็ทุกคนก็เอาไปเอาไปโยงเองอะ สมมุติอันนี้ก็มาตราหนึ่งห้าห้าวรรคหนึ่งอะ จะเป็นอะไรอะไรเงี้ยนะคะ ทุกคนก็ไปโยงเอาเนาะ เออ ประมาณนี้ค่ะ แล้วก็เดี๋ยวจะ พยายามทยอยทำคิดที่คิดว่าจะเป็นประโยชน์ เออให้หลังจากนี้ไปเรื่อยๆ แล้วก็ขอให้ทุกคนแบบมีความตั้งใจนะคะ มุ่งมั่นเซตเป้าหมายให้ชัดเจน เคลียร์วิชาที่ต้องทำความเข้าใจให้มันเคลียร์ที่สุดเนาะ เออสำหรับวิชาไหนที่เป็นเอ่อตำแหน่งอื่นๆที่ปอยไม่ค่อยแบบมีความรู้โดยตรงอ่ะหมายถึงว่าไม่มีประสบการณ์ตรงอะไรจะพยายามจะไปถามมาให้ หรือว่าจะไปแบบพยายามจะนึกรำลึกเออให้ว่าประมาณไหนนะคะ ขอบคุณมากๆที่อยู่ด้วยกัน ก็ใครยังไม่ subscribe subscribe ให้ด้วยนะคะสำหรับใครที่ subscribe แล้วขอบคุณมากๆค่ะ กดไลค์อะไรหรือว่าคอมเมนต์แสดงความคิดเห็นอะไรให้กันได้นะคะ ขอบคุณมากค่ะ วันนี้ไปแล้ว